ตาอะไรที่ทำให้คนอย่างเขาเสียศักดิ์ศรีเสียน้ำตา แม้แต่เงินพันล้านก็ช่วยไม่ได้ หัวใจแตกสลายความลับจากอดีตที่เขาหนีมาตลอดกำลังตามล่าเขาทุกฝีก้าว เปลวไฟวินาทีที่ลูกเรียกเขาว่าพ่อทั้งที่ไม่เคยอยู่ในชีวิตลูกแม้แต่วันเดียว คุณต้องดูจนจบเพื่อรู้ว่าคำพูดนั้นเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเขายังไง มหาเศรษฐีวัยกลางคนเดินลงจากรถหรู รองเท้าหนังราคาแพงเหยียบลงบนดินแดงแตกแห้ง ฝุ่นคลุ้งลอยขึ้นในแสงแดดร้อนระอุ เขายืนหน้าแน่นิ่งมองบ้านไม้หลังเก่าที่เคยอยู่เมื่อ 20 ปีก่อน หลังคาสังกะสีผุพังเอียงอย่างน่าเวทนา กลิ่นโคลนจากบ่อข้างบ้านโชยมาแต่จมูก เสียงเป็ดร้องดังมาจากเล้าด้านหลังบ้าน เขาเดินช้าๆตามเสียงนั้นราวกับมีบางอย่างดึงดูดให้เข้าไปใกล้ ประตูเล้าเป็ดเก่าผุพังเปิดแง้มอยู่ เขาเกื้อมมือผลักมันออกเบาๆ แล้วก็ต้องผงะเมื่อเห็นภาพเบื้องหน้า ภายในเล้าดินเละเทะและมืดสลัว บนผ้าห่มเก่าขาดรุ่งริ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนกอดเด็กสองคน ผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าซีดเซียวและตัวสั่น เธอลืมตามองเขาดวงตานั้นทั้งตกใจและเศร้าสร้อย เด็กสองคนนั่งเงียบซุบหน้ากับแม่อย่างหวาดกลัว มหาเศรษฐีทรุดเข่าลงทันทีหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาเก่าของเขา และเด็กสองคนมีดวงตาคล้ายเขาอย่างน่าตกใจ ความทรงจำเก่าไหลบ่ากลับมาอย่างรุนแรง วันที่เขาตัดสินใจและทิ้งครอบครัว วันที่เขาเลือกเงินทองแทนความรัก เสียงลมหายใจของลูกทำให้เขาสะอื้น น้ำตาร่วงเปื้อนใบหน้าไร้เครื่องสำอาง กลิ่นขี้เป็ดในเล้ากลายเป็นกลิ่นบาปในใจเขา เสียงในหัวตะโกนว่านี่คือผลของการทอดทิ้ง เขาเกื้อมมือจะสัมผัสลูกแต่เด็กถอยหนีด้วยสายตาหวาดหวั่น ภรรยาเก่ามองเขานิ่งๆไม่กล่าวสักคำ แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามและคำตอบที่เขาไม่กล้าพูด เสียงกิ่งไม้ไหวตามแรงลมเหมือนเสียงตัดสินจากฟ้า เขาได้แต่ร้องไห้เงียบๆท่ามกลางกลิ่นโคลนและขี้เป็ด ขณะที่ความจริงจากอดีตค่อยๆคลืบคลานเข้ามากัดกินหัวใจเขาอย่างช้าๆ เขานั่งนิ่งมือที่เคยจับเงินนับล้านกลับสั่นเทา สายตายังคงจับจ้องใบหน้าลูกที่ไม่เคยได้อุ้มตั้งแต่เกิด เสียงฝีเท้าจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงดังขึ้น หญิงชราข้างบ้านเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าอาหารเก่าๆ เธอมองเขาด้วยแววตาไม่แปลกใจเหมือนรอวันนี้มานาน กลับมาแล้วหรือ เธอพูดเสียงเบาแต่บาดลึก เขาหันไปมองหญิงชราก่อนจะก้มหน้าอย่างละอาย 10 ปีที่เธอไม่เคยส่งเงินไม่เคยถามข่าวคราว ผู้หญิงคนนี้เลี้ยงลูกสองคนในเล้าเป็ดหลังบ้าน ทุกคืนเขาต้องผลัดกันนอนเพราะกลัวงูเลื้อยเข้าเล้า เสียงของหญิงชราดังลอดผ่านอากาศร้อนอบอ้าว เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป อกแน่นหนักเหมือนถูกก้อนหินพันไว้ เสียงหายใจของลูกกลายเป็นเสียงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เขาคลานเข้าไปใกล้ช้าๆไม่ใช่เพราะกลัวเปื้อน แต่เพราะรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเข้าใกล้ น้ำตาของภรรยาเก่าหยดลงบนหน้าลูกชาย เขาเห็นแผลเล็กๆบนแขนของลูก เหมือนรอยกัดจากแมลงหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่สำหรับเขามันคือคำสาปจากอดีต ที่กัดกินใจเขาไปตลอดชีวิต เขาหันหน้าหนีน้ำตาร่วงลงเปื้อนดินใต้เล้าเป็ด ครั้งแรกในชีวิตที่เขาอ้อนวอนขอให้ย้อนเวลาได้ แต่มันสายเกินไป ภาพลูกกับภรรยาท่ามกลางความสกปรกในเล้าเป็ด จะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต แม้จะกลับไปใช้ชีวิตในคฤหาสน์หรู หัวใจของเขาก็จะยังติดอยู่ในเล้าเป็ดหลังนี้เสมอ มือของเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เสียงหัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิดกลางอก เขาพยายามพูดแต่เสียงกลับแหบแห้งและสั่นเครือ ฉัน ขอโทษ คำพูดนั้นเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน ภรรยาเก่ามองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีความเกลียดไม่มีความรักเหลือเพียงความเฉยชา นั่นยิ่งเจ็บกว่าการถูกตะโกนใส่หน้า เด็กน้อยกระชับผ้าห่มเก่าแน่นขึ้น แววตาของลูกเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่สามารถตอบได้ พ่อคือใคร ทำไมเพิ่งมาแล้วจะไปอีกไหม คำถามเหล่านั้นลอยอยู่ในอากาศโดยไม่ต้องเอ่ยออกมา เขารู้และเขาไม่มีคำตอบ หญิงชราข้างบ้านถอนหายใจเบาๆแล้วหันหลังเดินจากไป เขานั่งอยู่ตรงนั้นล้อมรอบด้วยกลิ่นขี้เป็ดและโคลนเปียก ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง นกกระจอกบนหลังคาเก่าๆร้องเสียงแหลมเหมือนประชด เขาล้วงกระเป๋าหยิบสมุดเช็คออกมา มือที่เคยมั่นคงของเขาสั่นระริก รับไว้เถอะฉันอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดี ภรรยาเก่าหันมามองก่อนค่อยๆส่ายหน้า เงินของคุณไม่เคยทำให้ลูกมีพ่อ เขานิ่งงันราวกับถูกตบกลางหน้า คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดผ่านใจจนเลือดอาบ เขาวางสมุดเช็คลงกับพื้นแล้วลุกขึ้นช้าๆ ขาทั้งสองข้างหนักราวกับแบกหินพันตัน ก่อนหันหลังเดินออกจากเล้าเป็ดเก่าๆ แสงแดดยามบ่ายส่องลงบนรอยน้ำตาที่เปื้อนแก้ม เขาเดินผ่านบ้านที่เคยเป็นของเขา ผ่านต้นไม้ที่เขาเคยปีนเล่นตอนเด็ก ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะกรีดร้องถึงความผิดพลาดในอดีต และเขารู้ดีว่าไม่มีสิ่งใดจะลบมันได้อีกแล้ว เสียงฝีเท้าของเขาเบาแต่หนักแน่นในหัวใจ ทุกย่างก้าวคือบาดแผลที่ไม่มีวันหาย บ้านเก่าที่ผุพังมองดูแล้วไม่ต่างจากหัวใจของเขา เขาหยุดยืนที่หน้ารั้วไม้ผุๆมองย้อนกลับไป ภรรยาเก่ากำลังเช็ดหน้าลูกด้วยผ้าเก่าๆอย่างแผ่วเบา มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน แม้จะถูกทิ้งแม้จะลำบากเธอก็ยังเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ เขาเฝ้ามองภาพนั้นรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกใบนี้ นานเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่เคยเห็นสายตาแบบนั้น สายตาที่เต็มไปด้วยความเสียสละและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นพิษ เขายกมือขึ้นปิดหน้าพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แต่น้ำตากลับไหลออกมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความสงสารคนอื่น แต่เป็นเพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่าเขาเองต่างหากที่น่าสงสารที่สุด เขามีทุกอย่างในโลกนี้ยกเว้นสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด ครอบครัว เสียงลมพัดผ่านเล้าเป็ดทำให้ประตูไม้เก่ากระทบกันเบา ฮ่าฮ่า เสียงนั้นเหมือนเสียงอดีตที่ตอกย้ำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก้าวถอยออกมาหัวใจยังสั่น ขณะที่ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือรอยยิ้มจางๆจากลูกชายที่แม้จะหวาดกลัวแต่ก็ยังเผลอมองเขาอย่างอยากรู้จัก แววตานั้นบริสุทธิ์ แต่มันคือแววตาที่เขาไม่มีสิทธิ์ครอบครองอีกต่อไป เขาหันหลังเดินจากไปช้า ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าค่อยๆจางหายไปในลมเย็นยามเย็น แต่ภายในใจของเขา เสียงของอดีตยังคงดังก้องไม่สิ้นสุดเขาก้าวออกจากรั้วไม้ผุเหมือนก้าวออกจากโลกอีกใบ แต่ใจของเขายังคงถูกตรึงไว้ในเล้าเป็ดหลังนั้น ทุกฝีเท้าบนถนนลูกรังเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทิ้งเงายาวของเขาไว้บนพื้นดินแห้งแตกระแหง เขายืนเงยหน้ามองท้องฟ้า สีส้มหม่นของยามเย็นดูเศร้าเหมือนหัวใจของเขาในตอนนี้ เสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาดังมาจากหลังบ้านใกล้ๆ มันแทงใจเขาเหมือนหอกปลายแหลม เพราะเขารู้ดีว่าเสียงหัวเราะแบบนั้นไม่มีในเล้าเป็ด เขาค่อยๆทรุดตัวลงนั่งข้างต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ลมหายใจเหนื่อยหอบเหมือนวิญญาณกำลังหลุดจากร่าง ดวงตาแดงก่ำมองมือของตัวเอง มือที่ครั้งหนึ่งเคยโอบกอดภรรยา มือที่ควรจะปกป้องลูกไม่ใช่ละทิ้งพวกเขาไว้กับความมืด เขานั่งอยู่อย่างนั้นนานราวกับเวลาหยุดเดิน จนเสียงเครื่องยนต์รถคันหรูดังขึ้นจากด้านหลัง คนขับส่วนตัวของเขาเดินลงมาเปิดประตูรถ แต่เขาไม่ลุกไม่แม้แต่จะขยับ ในหัวมีแต่เสียงเดิมๆวนซ้ำ เงินของคุณไม่เคยทำให้ลูกมีพ่อ คำนั้นดังก้องรุนแรงและชัดเจนกว่าเสียงใดในชีวิต เขายกมือปิดหน้าอีกครั้ง แต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว เพราะหัวใจของเขามันแห้งกรังพอๆกับพื้นดินใต้เท้า ไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงไม่มีทรัพย์สินใดจะชดใช้ความสูญเสียนี้ได้ และไม่มีวันใดที่เขาจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้อีกเลยเสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนกระซิบปลอบโยนจากธรรมชาติ แต่ไม่มีสิ่งใดเยียวยารอยแผลในใจเขาได้ เขามองไปยังรถคันหรูที่จอดรอ มันดูแปลกแยกราวกับไม่ควรอยู่ในภาพนี้ เขาเคยเชื่อว่าเงินคือทุกอย่าง แต่ในวันนี้เขารู้ว่ามันไม่มีค่าแม้แต่น้อย เมื่อแลกมากับรอยยิ้มของลูกที่เขาไม่เคยได้เห็น เขาลุกขึ้นช้าๆสายตายังเหม่อมองไปทางเล้าเป็ด ที่นั่นไม่มีเพดานหรูไม่มีเตียงนุ่ม แต่มีความอบอุ่นที่บ้านหลังใหญ่ของเขาไม่มี เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาเปิดดูรูปเก่าๆ รูปครอบครัวในวันแต่งงาน ภรรยาของเขายิ้มกว้างในชุดสีขาว ในอ้อมแขนของเขาเธอดูมั่นใจและเชื่อใจ ตอนนั้นเขาสัญญาจะดูแลเธอไปทั้งชีวิต แต่นั่นคือคำสัญญาที่เขาเป็นคนทำลายเอง เขาถอนหายใจยาวแล้วเดินกลับขึ้นรถโดยไม่พูดอะไร คนขับมองเขาผ่านกระจกหลังแต่ไม่กล้าถาม เพราะแค่เห็นแววตาของเจ้านายก็รู้ว่าหัวใจของเขาไม่เหมือนเดิม รถแล่นช้าๆออกจากหมู่บ้าน แต่ภาพของลูกน้อยในเล้าเป็ดยังคงติดตาเขาไม่จางหาย ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน ภาพนั้นจะตามเขาไปทุกลมหายใจ และกลายเป็นตราบาป ที่เงินทั้งโลกก็ไม่อาจซื้อการให้อภัยได้อีกแล้ว ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แสงสุดท้ายของวันเลือนหายไปพร้อมกับความอบอุ่นในใจเขา เขานั่งเงียบในเบาะหนังอย่างคนไร้วิญญาณ ดวงตาต้องมองถนนเบื้องหน้าแต่มองไม่เห็นอนาคต ภายในรถเงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่สั่นเบา เสียงนั้นเหมือนหัวใจของเขาที่ยังเต้นอยู่แต่ไร้จุดหมาย ข้างทางผ่านไปเป็นทุ่งนาบ้านไม้เก่าและแสงไฟดวงเล็กจากบ้านคนยากจน แต่นั่นคือสิ่งที่เขาเคยละทิ้ง เพื่อไล่ตามโลกของหอคอยกระจกและโต๊ะประชุม เขาหลับตาลงช้าๆ ในความมืดเขาเห็นใบหน้าของลูก ใบหน้าที่คล้ายเขาเหลือเกิน แต่ไม่เคยเรียกเขาว่าพ่อ เขาเห็นมือเล็กๆที่สั่นเพราะความหนาว เสียงไอของเด็กน้อยที่ไร้ผ้าห่มอุ่น เห็นแววตาของภรรยาเก่าที่ไม่เคยร้องขออะไร แม้แต่ในวันที่ทุกข์ที่สุด ภาพเหล่านั้นไหลบ่าเข้ามาราวกับคลื่นยักย้าย จมเขาลงสู่ทะเลแห่งความเสียใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อรถจอดหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ แสงไฟส่องประตูทองอาราม แต่เขากลับไม่ขยับ หัวใจของเขาหนักเกินกว่าจะก้าวลงไป ในคฤหาสน์นั้นมีทุกอย่าง ยกเว้นคนที่รักเขาโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เขาหันมองภาพบ้านหลังเล็กในความคิดอีกครั้ง เล้าเป็ดเก่าๆ ที่ในสายตาเขาในวันนั้นคือความน่าสมเพชแต่ในวันนี้มันคือที่เดียวที่เขาอยากกลับไปยืน ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐี แต่ในฐานะพ่อ ที่เคยผิดพลาด และอยากขอโอกาส แม้เพียงนาทีเดียวเพื่อเริ่มต้นใหม่ ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แสงสุดท้ายของวันเลือนหายไปพร้อมกับความอบอุ่นในใจเขา เขานั่งเงียบในเบาะหนังอย่างคนไร้วิญญาณ ดวงตาต้องมองถนนเบื้องหน้าแต่มองไม่เห็นอนาคต ภายในรถเงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่สั่นเบา เสียงนั้นเหมือนหัวใจของเขาที่ยังเต้นอยู่แต่ไร้จุดหมาย ข้างทางผ่านไปเป็นทุ่งนาบ้านไม้เก่าและแสงไฟดวงเล็กจากบ้านคนยากจน แต่นั่นคือสิ่งที่เขาเคยละทิ้ง เพื่อไล่ตามโลกของหอคอยกระจกและโต๊ะประชุม เขาหลับตาลงช้าๆ ในความมืดเขาเห็นใบหน้าของลูก ใบหน้าที่คล้ายเขาเหลือเกิน แต่ไม่เคยเรียกเขาว่าพ่อ เขาเห็นมือเล็กๆที่สั่นเพราะความหนาว เสียงไอของเด็กน้อยที่ไร้ผ้าห่มอุ่น เห็นแววตาของภรรยาเก่าที่ไม่เคยร้องขออะไร แม้แต่ในวันที่ทุกข์ที่สุด ภาพเหล่านั้นไหลบ่าเข้ามาราวกับคลื่นยักย้าย จมเขาลงสู่ทะเลแห่งความเสียใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อรถจอดหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ แสงไฟส่องประตูทองอาราม แต่เขากลับไม่ขยับ หัวใจของเขาหนักเกินกว่าจะก้าวลงไป ในคฤหาสน์นั้นมีทุกอย่าง ยกเว้นคนที่รักเขาโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เขาหันมองภาพบ้านหลังเล็กในความคิดอีกครั้ง เล้าเป็ดเก่าๆ ที่ในสายตาเขาในวันนั้นคือความน่าสมเพชแต่ในวันนี้มันคือที่เดียวที่เขาอยากกลับไปยืน ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐี แต่ในฐานะพ่อที่เคยผิดพลาด และอยากขอโอกาส แม้เพียงนาทีเดียวเพื่อเริ่มต้นใหม่มือของเขาค่อยๆเอื้อมไปจับที่เปิดประตูรถ แต่กลับหยุดค้างกลางอากาศ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังตัดสินชะตาครั้งสุดท้ายในชีวิต เขาหันไปมองกระจกข้างรถ เงาสะท้อนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและเศร้าสร้อย ชายผู้เคยมั่นใจในทุกการตัดสินใจ วันนี้กลับลังเลเพียงแค่จะก้าวออกจากรถตัวเอง เขาปิดตาสูดลมหายใจลึก แต่ไม่อาจกลั้นความรู้สึกบางอย่างที่ตีขึ้นมาได้ ความกลัว กลัวว่าจะไม่มีใครให้อภัย กลัวว่าเขาจะสายเกินไปแล้ว กลัวว่าประตูบ้านหลังนั้นจะไม่มีวันเปิดรับเขาอีกครั้ง แต่ท่ามกลางความกลัวนั้น มีบางสิ่งค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ ความตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อไถ่บาปด้วยเงิน แต่เพื่อพิสูจน์ว่าเขายังมีหัวใจ เขาคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อยขณะเลื่อนหาชื่อในรายชื่อติดต่อ ชื่อหนึ่งที่เขาไม่เคยกดโทรออกมาเลยในรอบ10 ปี เมย์เขากดโทรออก เสียงสัญญาณดังหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง เขาแทบไม่กล้าหายใจ ตราฮัลโหล เสียงปลายสายอ่อนแรงและเหนื่อยล้า แต่เขาจำได้ทันที น้ำตาไหลลงมาอีกครั้งโดยไม่ต้องพยายามกลั้น เมย์ฉันเอง ปลายสายเงียบไปชั่วอึดใจ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ฉันไม่ต้องการเงินเธอตอบเสียงเรียบ ฉันรู้เขากลั้นใจพูดต่อ แต่ฉันอยากขอโอกาสได้เป็นพ่ออีกครั้ง เงตเพียงไม่กี่วินาทีที่เหมือนนานนับปี ก่อนที่เธอจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา งั้นพรุ่งนี้ลองมาอีกครั้งก็แล้วกัน เพียงแค่นั้น โลกทั้งใบของเขาเหมือนได้แสงใหม่อีกครั้ง เขาหลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ครั้งนี้คือหยดน้ำตาแห่งความหวัง เขาถือโทรศัพท์แน่นราวกับกลัวเสียงนั้นจะหายไป คำพูดสั้นๆของเธอเหมือนแสงแรกที่สาดเข้ามาในหัวใจที่มืดมิด ลองมาอีกครั้งก็แล้วกัน ไม่ใช่การให้อภัย ไม่ใช่คำว่ายินดีต้อนรับ แต่เป็นประตูบานเล็กที่เปิดออกเพียงนิดเดียว พอให้เขาได้เห็นแสง เขายิ้มทั้งน้ำตา รอยยิ้มที่ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะเขารู้ว่าเขายังมีโอกาส แม้เพียงเล็กน้อยแต่ก็มีค่าเกินกว่าจะวัดได้ เขาพยักหน้าเบาๆเหมือนให้คำสัญญากับตัวเอง พรุ่งนี้เขาจะกลับไป ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีที่ถือเช็คในมือ แต่ในฐานะคนธรรมดา ที่พร้อมจะรับฟัง พร้อมจะนั่งบนพื้นดินข้างเล้าเป็ด พร้อมจะล้างเท้าลูกด้วยมือตัวเอง พร้อมจะเป็นพ่อ แม้เขาจะเคยพลาด เขาหันไปมองคฤหาสน์ของตัวเองอีกครั้ง หลังคาสูงตระหง่านแสงไฟสว่างไสว แต่เขาไม่รู้สึกอบอุ่นแม้แต่น้อย เพราะวันนี้เขาเข้าใจแล้วว่า บ้านไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม แต่คือที่ที่มีคนรอให้เรากลับไป เขาพิงศีรษะกับเบาะหลับตาลงอีกครั้ง ใบหน้าของลูกผิวคล้ำจากแดดและลม ดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยคำถาม จะไม่มีวันหายไปจากใจเขาอีก พรุ่งนี้ เขาจะกลับไปยังที่ที่เคยทอดทิ้ง และในครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมให้มันหลุดมืออีกเป็นครั้งที่สอง เขาก้าวเข้าไปช้าๆเหมือนกลัวว่าพื้นดินจะปฏิเสธ กลิ่นอับจากฟางเก่าๆและขี้เป็ดยังคงอบอวล แต่มันไม่ทำให้เขารังเกียจอีกต่อไป เพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการชดใช้ เขาวางถุงอาหารลงบนพื้นข้างๆเสื่อผืนเก่า เปิดกล่องข้าวที่เขาตั้งใจตื่นแต่เช้ามาทำเอง ข้าวผัดไข่ธรรมดากับไข่ต้ม2 ฟอง สิ่งที่เขาไม่เคยทำให้ใครเลยตลอดชีวิตที่เคยรุ่งเรือง เด็กสองคนจ้องกล่องอาหารด้วยความตื่นเต้น พ่อทำเองเหรอ คำว่าพ่อจากปากเด็กน้อยดังชัดกว่าเสียงใดบนโลก เขาเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อหูตัวเอง น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เขาพยักหน้าพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ใช่พ่อทำให้ลูก หญิงสาวที่ยืนเงียบอยู่มุมหนึ่งหันหน้าหนีเล็กน้อย เธอปิดปากแน่นกลั้นเสียงสะอื้นที่ตีขึ้นมาจากข้างใน เขาหันไปมองเธอ เธอคือผู้หญิงที่เคยเชื่อใจเขาหมดหัวใจ และวันนี้เธอยังยืนอยู่ตรงนี้ แม้จะไม่มีความรักหลงเหลือ แต่ก็ยังมีความอดทนที่เขาไม่เคยมีพอจะเห็นมันมาก่อน ขอบคุณเขาพูดกับเธอ เพียงเท่านั้น ไม่มีคำแก้ตัวไม่มีคำอธิบาย เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีคำไหนเพียงพอจะลบอดีตที่เขาทำไว้ เขานั่งลงบนพื้นเล้าเป็ดข้างลูกๆที่หัวเราะคิกคักกับของเล่นในมือ แสงแดดส่องลอดฝาไม้ผูกเข้ามาเป็นลำ จับแสงบนหน้าลูกชายคนโตที่เงยหน้าขึ้นยิ้มให้เขา รอยยิ้มนั้นคือรางวัลสูงสุดในชีวิต เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะมีการให้อภัยเกิดขึ้นจริงไหม หรือจะต้องเดินจากมาอีกครั้ง แต่เขารู้เพียงอย่างเดียว ว่าวันนี้เขาได้เริ่มต้นใหม่แล้ว เริ่มต้นจากจุดที่ต่ำที่สุด แต่เป็นจุดที่จริง ที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยรักแท้ ที่เขาเคยมองข้ามมาโดยตลอด เสียงหัวเราะของลูกยังคงดังแว่วในเล้าเป็ดเล็ก ฮ่าฮ่า เสียงที่อบอุ่นและจริงใจยิ่งกว่าคำสรรเสริญในห้องประชุมใดๆที่เขาเคยได้รับ เขานั่งนิ่งมองมือเล็กๆของลูกที่ค่อยๆแกะของเล่นออกจากถุง ความเรียบง่ายของช่วงเวลานี้กลับเติมเต็มหัวใจเขาได้อย่างประหลาด เขารู้สึกเหมือนได้เป็นคนคนใหม่ คนที่ไม่ต้องแสร้งเข้มแข็ง ไม่ต้องซ่อนความอ่อนแอไว้ใต้สูทราคาแพง หญิงสาวนั่งลงข้างลูกเช่นกัน เธอไม่ได้หันมามองเขา แต่เพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้น ก็เพียงพอแล้ว เธอไม่ได้ผลักไส ไม่ได้ปิดประตู แม้ภายในใจอาจยังเต็มไปด้วยบาดแผล เขาเงยหน้าขึ้นมองฝ้าเพดานไม้ที่เต็มไปด้วยรอยรั่ว แสงแดดส่องลอดเข้ามาเป็นจุดเล็กๆบนพื้นดิน ในความทรุดโทรมกลับมีความสงบ เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าความรักไม่ได้ต้องการบ้านใหญ่ ไม่ได้ต้องการโต๊ะอาหารหรูหรือของเล่นราคาแพง มันต้องการเพียงการอยู่ การยอมรับ การกลับมาแม้ในวันที่ไม่มีใครรอ เขาเกื้อมมือไปแตะหลังลูกเบา ฮ่าฮ่าเด็กไม่ถอยหนีเหมือนเมื่อวาน แค่หันมายิ้มให้เขานิดหนึ่งแล้วกัดไข่ต้มต่อ รอยยิ้มนั้นเหมือนสายใยบางๆที่ค่อยๆทอขึ้นใหม่ เขารู้ดีมันยังเปราะบาง แต่ทุกวินาทีที่เขาอยู่ตรงนี้จะค่อยๆร้อยเรียงมันให้แน่นขึ้น ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำ เขาหันไปมองหญิงสาวอีกครั้ง คราวนี้เธอเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา สายตานั้นยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่การให้อภัยทันที แต่เป็นแววตาของคนที่ยอมให้โอกาส และสำหรับเขาในวันนี้ แค่นั้นก็เพียงพอที่จะใช้ทั้งชีวิตพิสูจน์มันให้คุ้มค่า เสียงลมหายใจของเขาเบาลง หัวใจที่เคยร้อนรุ่มด้วยความเสียใจเริ่มสงบ เขานั่งฟังเสียงลมพัดผ่านไม้เก่า ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าเล็กๆของลูกเดินวนไปรอบๆตัว บางครั้งเด็กน้อยก็หยุดชะงักมองหน้าเขาแล้วก็ยิ้ม รอยยิ้มเล็กๆที่ไม่มีพิษภัยใด ฮ่าฮ่า แต่กลับทรงพลังพอจะเปลี่ยนทั้งโลกของเขาได้ เขายกมือลูบผมลูกเบา ฮ่าฮ่า รู้สึกถึงความนุ่มของเส้นผม กลิ่นเหงื่อจางๆของเด็กที่วิ่งเล่น ทุกสัมผัสนั้นจริงกว่าความหรูหราทั้งชีวิตที่เคยมี หญิงสาวลุกขึ้นเดินไปหยิบถังน้ำจากมุมเล้า เธอตักน้ำใส่ขันเก่าๆแล้ววางลงตรงหน้าเขา ถ้าจะอยู่ก็ช่วยล้างมือก่อนกินข้าวด้วย เสียงนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขารับขันน้ำมาในมือชะงักเพียงชั่ววินาที ก่อนจะตักน้ำขึ้นล้างมืออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หยดน้ำไหลผ่านมือที่เคยสั่งการธุรกิจหมื่นล้าน ตอนนี้เปียกด้วยน้ำธรรมดาในขันเก่า ฮ่าฮ่า แต่กลับรู้สึกสะอาดยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ลูกชายคนเล็กยื่นไข่ต้มมาให้ พ่อกินด้วยกันนะ เขารับไข่ต้มไว้ในมือดวงตาเอ่อคลอ มันไม่ใช่ไข่ที่แพงที่สุด แต่เป็นไข่ที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเขา เพราะมันมาจากความจริงใจ จากคำเรียกสั้นๆว่าพ่อ เขานั่งล้อมวงกับลูกและภรรยาเก่า ไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ไม่มีแอร์เย็น ฮ่าฮ่า แต่ในช่วงเวลานั้น เขารู้ว่าเขากำลังได้นั่งกินข้าวกับครอบครัว อีกครั้ง และครั้งนี้ เขาจะไม่มีวันปล่อยให้มันหายไปอีกแล้ว แน่นอนต่อไปนี้คือตอนจบของเรื่องที่เขียนอย่างสง่างามลึกซึ้งและให้ความรู้สึกปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบโดยยังคงโทนอบอุ่นแต่สะเทือนใจ แสงแดดอ่อนยามบ่ายส่องลอดช่องไม้ในเล้าเป็ด เงาของทั้งสี่คนทอดยาวบนพื้นดินเปียกแฉะ ไม่มีคำพูดมากมาย ไม่มีเสียงหัวเราะดังกึกก้อง มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขานั่งนิ่งฟังเสียงลูกเคี้ยวข้าวอย่างตั้งใจ มือของภรรยาเก่าเอื้อมมาวางจานเพิ่มให้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องมีคำว่าให้อภัย ไม่ต้องมีคำว่ารัก เพราะการอยู่ร่วมกันในความเงียบนี้ เพียงพอที่จะบอกทุกอย่าง เขายกมือขึ้นพนมไหว้เบาๆต่อหน้าเธอ น้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่หลุดร่วง เธอรับไหว้นั้นด้วยการพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เป็นการยอมรับที่ไม่ต้องมีคำอธิบายใด ฮ่าฮ่า เมื่อมื้ออาหารจบลง เขาช่วยเก็บจานไปล้างด้วยมือของตัวเอง ล้างช้าๆเหมือนต้องการล้างบาปในใจ เสียงน้ำไหลในขันนั้น เหมือนเสียงเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ บทที่เขาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐี แต่เป็นพ่อที่ได้โอกาสครั้งที่สอง เย็นวันนั้นเขาไม่ได้กลับขึ้นรถคันหรู แต่เลือกนั่งพิงเล้าไม้เก่าๆข้างลูกชาย เด็กน้อยหลับตาพริ้มบนตักเขา เขาก้มลงมองหน้าลูก ก่อนจะกระซิบเบา ฮ่าฮ่า พ่อจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะ และในที่สุด เขาก็ได้กลับบ้าน บ้านที่เขาเคยทิ้งไว้ แต่ไม่มีวันทิ้งเขาเลยแม้สักวินาทีเดียว จบบริบูรณ์